สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้บ้านดนตรี G-Folk ของเรามี กิจกรรมพิเศษนะครับ ก็สืบเนื่องจาก ครั้งที่แล้วนะครับ พวกเราได้ จัดทำโครงการ Chill Share ขึ้นมา แล้วก็มีการ ไปสังเกตสถานที่ในการที่พวกเราจะพาสมาชิกนักดนตรีของพวกเราไปแสดงมินิคอนเสิร์ตนะครับ เป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับ ที่ห้างเดอะสแควร์บางใหญ่นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นการดำเนินการในขั้นที่ 2 ครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วไปดูสถานที่มาแล้ว แล้วก็ได้ยื่นหนังสือให้กับคุณอธิตานะครับ เป็น ฝ่ายการตลาดของ The Square สำหรับวันนี้ เราก็จะได้เข้าไปดำเนินการขั้นที่ 2 นั่นก็คือ ไปติดต่อเครื่องดนตรีครับที่เขาใช้ในทำกิจกรรมในวันนี้อยู่ ซึ่งวันนี้ The Square เขามีการประกวด วงดนตรีเยาวชนนะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตเป็นฟรีคอนเสิร์ตของวงมิสคเทียนะครับ บ้านดนตรีของเราก็เลยถือโอกาสนี้พาสมาชิกทั้งสองวงนะครับ วงอโรวาน่าแล้วก็พาราเดียม ก่อนที่จะขึ้นแสดงพรุ่งนี้เราก็จะพาทั้งสองวงไป ดูการประกวดกันก่อนนะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์นะฮะ แล้วก็ไปดูฟรีคอนเสิร์ตของมิสคเทียกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ภาพเหตุการณ์จะเป็นยังไงบ้าง จะได้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ทราบกันนะครับ ในความคืบหน้าของโครงการ Chill Share ครั้งนี้นะครับ วันนี้เรานัดสมาชิกทั้งสองวงมา 11 โมงนะฮะตอนนี้ก็เกือบ 11 โมงครึ่งละยังมาไม่ครบนะฮะสมาชิกมาได้ ไม่ครบวงนะเพราะว่าบางคนก็ยังติดเรียนอยู่ ก็เท่าที่เห็นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปแนะนำครับว่าสมาชิกที่จะไปร่วมกิจกรรมสังเกตการณ์กับเราครั้งนี้มีใครบ้างนะครับ รวมทั้ง ครูพิกเป็นผู้ ดูแลสมาชิกทุกๆคนด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละคนมี ความพร้อมมากแค่ไหนในกิจกรรมครั้งนี้
ตรงเลย
สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับ
กินเลยครับ
แนะนำตัวกันหน่อยนะครับ
แรกเลย
ใครเป็นใครบ้างเนี่ย
ครับเปิดเลย
สวัสดีค่ะ นาเดียอโรวาน่าค่ะ เป็นนักร้องนำวงอโรวาน่าค่ะ
วันนี้เราจะไปทำอะไรกัน
ไปดูมัสคีเทียค่ะ ไปดูเขาแข่งกันด้วยรอบสุดท้าย
แล้วมีความตั้งใจว่ากิจกรรมวันนี้จะได้ประโยชน์อะไรจากการไปสังเกตการณ์วันนี้บ้างครับ
ก็ไปดูว่า
เดี๋ยวไม่มีไมค์ไม่มีไมค์ไม่มีไมค์
ก็ไป
ครับ
ไปดูว่าเขาเล่นเป็นยังไงบ้างเขาวางตัวยังไงอะไรเงี้ย
เพื่อที่ว่าวันพรุ่งนี้
เราจะได้ไปทำเหมือนเขาบ้าง
โอ้โหไปลอกเขาเลย
ลอกเขาเลย
เราต้องเอาไปปรับปรุงดิเอาของเขาอะปรับปรุงโอ้โห
ก็แบบไปเสริมนิดนึงแต่งเติม
อย่างนั้นใช่ไหมฮะโอเคแล้วสมาชิกของวงเรามีใครไปบ้างในวันนี้
ค่ะ
พูดเถอะ
สองคนค่ะ
ใครบ้างเอ่ย
มือเบสกับนักร้องนำค่ะ
แล้วตอนนี้ไปไหนมือเบสไปไหน
อยาก
กำลังเดินทางมาอยู่ค่ะ
อ๋อช้าอีกแล้วคนนี้ชื่ออะไรนะมือเบสของเรา
พีโรน่าค่ะ
พี่โรน่านะฮะโอเค คนต่อไปครับอ๋อนี่ไมค์ครับไมค์ถือไมค์หน่อยถือไมค์หน่อย
ไปดูให้
เนี่ย
ชื่อบอลครับนักร้องนำวงพาราเดียมครับ
นี่
อ๋อ
ก็มีอะไรถามไหมครับ
หล่อมั้ง
มีอะไรถามไหมครับ
ก็วันนี้สมาชิกเราไปกี่คน
ไปกัน3คนครับ
3 คน
มือกีตาร์2คน
ฮะ แล้ว
แล้ว
หายไปไหนอีกมือกีตาร์อีกคนหนึ่ง
มาช้ายังไม่มาเลย
ยังไม่มานะฮะ
10 นาที
อีก10 นาทีบอกจะมาแต่ก็ยังไม่มา
เดี๋ยวตามไปนัดบอกว่าเดี๋ยวตามไป
ตามไป ก็แล้วแต่มันได้
<laughs> เอาถือไม้ถือไม้ถือไม้อ๋อแนะนำด้วยแนะนำด้วยโอ้โห
เนาะ
โอ้ยลีลา
ค่ะชื่อเป็นค่ะวงพาราเดียมมือกีตาร์ค่ะ
อ่าฮะแล้วมือไปโดนอะไรมาวันนี้
โดนกีตาร์
ตกบันได
บันไดทำยังไงให้ตก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดินยังไง
มองไม่เห็นค่ะ
มองไม่เห็น
สะดุดหมา
วันนี้ตั้งใจจะไป ดูกิจกรรมตรงนี้เป็นพิเศษนี่อยากจะดูอะไรเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
อยากดู อยากดูแบบ คนหล่อ <laughs> เราเล่นอันนี้เราเล่น
ฮะ
ก็อยากดูแบบ เอาแนวทางที่เขาเล่นแบบมาเสริมวงเราอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
เป็นประสบการณ์ที่เราไปสังเกตการดูเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนา รายการนี้เราไม่ได้ส่งเข้าประกวดเนาะ
ค่ะ
เพราะว่า มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่บ้านดนตรีของเราต้องได้ทำกันอยู่นะส่งประกวดไม่ทันแต่คิดว่าปีหน้าน่าจะส่งประกวดงานนี้ด้วยนะฮะ และมีสมาชิกเราอีกคนหนึ่งนะครับเป็นสมาชิกของ BB Band ชื่ออะไรเอ่ยไหนแนะนำตัวอีกรอบนะครับ วันนี้ไปกับเขาได้ยังไงเนี่ยวันนี้ใครชวนใครชวน
ครูชวนครับ
ครูชวนเลยใช่ไหมถูกต้องครับเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับเป็นโอกาสที่ดีที่อยากจะให้สมาชิกทุกคนที่มีความสนใจทางดนตรีนะครับได้ ไปเห็น การประกวด แบบสัมผัสบรรยากาศจริงๆนะครับเพื่อเก็บเกี่ยวบรรยากาศการประกวดนะเพราะว่าหลายๆคนในนี้ยังไม่เคยขึ้นเวทีการประกวดกันเลยก็เป็นก้าวต่อไปที่จะพาให้สมาชิกได้ไปรู้ไปเห็น นอกเหนือจากการประกวดที่เราจะไปดูสังเกตการณ์แล้วนี่วันพรุ่งนี้ประชาสัมพันธ์ให้ครูหน่อยครับว่ากิจกรรม Chill Share ที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เรากำลังจะทำ อะไรกันอยู่ทำบุญลักษณะไหน ขอเบนเลยแล้วกันเพราะว่าครั้งที่แล้วได้ไปสังเกตการณ์กับครูและได้รับรู้ รายละเอียดโครงการมาบ้างแล้วนิดนึง อย่าลืมเชิญชวนให้คนมาร่วมกันบริจาคด้วยนะว่า Child Share ของเราคือกิจกรรมอะไรโครงการอะไรอ่ะ เบสช่วยประชาสัมพันธ์ให้ครูหน่อยครับ
ก็โครงการนี้นะคะก็จะเป็น โครงการ Child Share ที่ทางบ้านดนตรี G-Folk เนี่ยได้จัดขึ้นมา เพื่อเอาเงินไปบริจาคสมทบทุนนะคะ สร้างโรงอาหาร ให้กับโรงเรียนบ้านแม่สะกั๊วะ อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
สอน
ก็อย่าลืมมาช่วยกันสมทบทุนบริจาคเงินกันเยอะๆนะคะ นี่ค่ะ ตามป้ายนี้เลย
หล่อมาก
ค่ะ และนี่ก็เป็นเงินที่เรา
ผิดด้านครับผิดด้าน
ได้มาแล้ว ประมาณนี้ค่ะ ก็อย่าลืมมาช่วยสมทบทุนกันเยอะๆนะคะ ค่ะ
หนึ่งพัน
ครับผมแล้วก็มีบุคลากรของเราอีกคนนะครับ บุคลากรครูครับที่จะพาพวกเด็กๆไปดูนะฮะก็ไปช่วยกันดูแลนอกเหนือจากผมแล้วก็จะมีครูบิ๊กอีกคนนึงนะครับ ซึ่ง วันนี้ครูบิ๊กก็อาจจะต้องทำหน้าที่ในการเก็บบรรยากาศ เก็บภาพบรรยากาศทั้งภาพนิ่ง แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวนะไว้นำเสนอให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันนะฮะ เรามาดู กันนะครับว่าสำหรับครูบิ๊กแล้วมี หน้าที่อะไรยังไงบ้าง แล้วก็อยากจะชักชวนเชิญชวนให้ทุกคนมาทำบุญร่วมกันยังไงบ้างสวัสดีครับครูบิ๊กครับ นี่คือครูบิ๊ก G4 ของเรานั่นเอง เป็นผู้ที่อัปเดตนะเป็นผู้ที่อัปเดตข้อมูลใน Facebook ให้กับสมาชิกได้ติดตามกันนะฮะอันนี้คือหน้าตาของครูบิ๊กเลยนะ
ครับ
ฝากครูบิ๊ก
ครับผมก็
ช่วยประชาสัมพันธ์ครับ
ในวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมนี้นะฮะก็คือวันพรุ่งนี้แหละนะครับเราจะจัด มินิคอนเสิร์ตนะฮะเป็นฟรีคอนเสิร์ตในโครงการ Child Share นะฮะเพื่อ ร่วมกันบริจาคระดมทุนกันนะฮะเพื่อไปสร้างโรงอาหารนะครับให้กับนักเรียนโรงเรียน บ้านแม่สะกั๊วนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน พวกเราก็ หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่างานนี้เป็นการทำบุญร่วมกันนะครับระหว่างบ้านดนตรี G-Folk เองแล้วก็บุคลากรรวมไปถึงสมาชิกนักเรียนทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าคอนเสิร์ตจะออกมาในเป็นลักษณะยังไงพวกเราก็
มีกี่วงนะครับ มีกี่วงนะครับ
วงในตอนนี้ก็รู้สึกจะมีอยู่ 5 วงประมาณนี้
ห้าวง
นะครับก็จะมีตั้งแต่ เราขนกันไปตั้งแต่วงใหม่เลยพาราเดียมใหม่ว่าไม่รู้แต่ชื่อใหม่พาราเดียมนะครับมี ของอโรวาน่า
อือหือ
อโรวาน่าด้วยแล้วก็จะมีกลุ่มโฟกนะครับกลุ่มโฟกมีบีบีแบนแล้วก็พิงกี้พิก
วงไหนนี่คิดว่าเป็นสีสันของ คอนเสิร์ตนี้มากที่สุดครับตามที่ครูบิ๊กสังเกตดู
อยากดูวงพิงกี้พิกเลย
อยากดูใช่ไหมอ๋อ รับรองครับ สวยๆกันทุกคนนะฮะ
ครับ
สวยๆกันทุกคนพิงกี้พิกน่ารัก
น่ารักครับน่ารักครับอยากเห็นครับ
ใครอยากเห็นก็อย่าลืมติดตามวงนี้ด้วยนะครับผม ก็ ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนะเดี๋ยววันนี้กิจกรรมจะมีได้เรื่อยๆนะครับ มาแล้วนะครับมือกีตาร์เมื่อกี้ ไหนบอกว่าจะตามไปนะรีบมาด่วนเลยทีเดียวนะสวัสดีครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับชื่อนัทครับ
ครับ
มือกีตาร์
ครับทำไมมาช้าครับวันนี้
ไปเรียนครับ
อ๋อ ไม่อยากโดดเรียนนะพวกนี้คือไม่ดีเลยโดดเรียนนี่ตัวอย่างที่ดีครับต้องเรียนก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ครูจะพาไปดูคอนเสิร์ต
ครับ
นะโอเค ครับเดี๋ยวก็ ตอนนี้สมาชิกที่เราต้องรออีกก็มีอีกหนึ่งคนนะครับคือพีโรวาน่าเดี๋ยวพอพีมาเราก็จะเริ่มออกเดินทางกันนะครับว่า บรรยากาศการประกวดแล้วก็มินิคอนเสิร์ตของมัสคิเทียจะ สนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวติดตามใน ชิวแชร์นะครับการให้ไม่มีวันหมดครับผม ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึง เวทีการประกวดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ให้เด็กๆเติมพลังกันก่อนด้วยการ รับประทานอาหารกัน เดี๋ยวช่วงนี้ก็ให้เด็กๆรับประทานอาหารกันก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยไปชมคอนเสิร์ตกันตอนนี้ก็เป็นการแข่งขันในรุ่นมัธยมศึกษาอยู่นะครับเป็นรอบชิงชนะเลิศนะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน ช่วงนี้ก็รับประทานอาหารกันก่อน
But everything is nothing if I've got you.
เริ่มใกล้เคียงแล้วพี่ But lipstick on your holler. And when I told you that I couldn't take anymore, you began to scream and holler. Now if you want my love, you got to follow my rules. It's acting very easy. You gotta be honest and you gotta be true. And don't forget to always think about.
เราสองคนได้มาคุยกัน
รับรางวัลชนะเลิศระดับอุดมศึกษาได้แก่วง วง เงียบทุกคนลุ้น แสดงความยินดีกับวง The Rainforest ค่ะ ว้าวแสดงความยินดีกับพวกคุณด้วย
ครับตอนนี้ก็ผลการตัดสินก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะ เดี๋ยวผมก็ต้องไปติดต่อเรื่องสถานที่นะครับ confirm เรื่องสถานที่แล้วก็เครื่องดนตรีนะครับว่า เครื่องดนตรีชุดนี้ที่เราจะใช้ในการแสดง Chill Share วันพรุ่งนี้เนี่ย มีอุปกรณ์อะไรบ้างที่เราจะ โคงานกับ ช่างเทคนิคในฝ่ายเครื่องเสียงนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เราต้องจำเป็นต้องใช้บ้าง นะเดี๋ยวเราก็ต้อง เข้าหาบุคลากรในแต่ละด้านก่อนนะครับผม
แต่ มีอีกชุดหนึ่ง ใช่เพราะพรุ่งนี้ผมติดงาน ของผมนี่แหละแต่ไม่ติด ใช่ ทีนี้พอดีผมติดงานกีฬา
ที่ไหนครับ
ที่ชลบุรี
ขวา
มีรายละเอียดไงบ้างอะคะ
ก็มีรายละเอียดตามที่
แจ้งค่ะคือพรุ่งนี้คือเราตอน standby ก็ประมาณสัก พรุ่งนี้มันเริ่มบ่ายโมงใช่ไหมคะทุกอย่างก็จะพร้อมตอนประมาณเที่ยง เพราะอาจารย์ก็จะมาแต่เช้าอุปกรณ์มาเก็บไว้อยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะ คณะกรรมการก็อยู่ที่ตามที่เก้าอี้อะไรไว้ให้ ก็ เดี๋ยวตาจะเปลี่ยน เป็นโลโก้แชร์ค่ะ คือ มีป้าย ติดได้แต่ต้องไม่ใช่ เค้กเพราะว่าไอ้ป้ายตัวเนี้ยมันจะเป็นป้ายที่ตาต้องใช้ตลอด
ของผมเป็น ป้ายอันนี้ครับ ไว้นี่ผม
ใหญ่ไหม
จะเล็กกว่านี้ครับ
ก็ ไม่เป็นไรอะค่ะมันก็ต้องเข้ากับเจาะรู
ก็คือต้องใช้แค่นี้
ใช่คือถุงเจาะข้างหลังที่มันไม่ ทำอย่างนั้นต้องไม่เจาะรูของ backdrop ตาที่เป็นโลโก้กลาง
ครับผม จะเป็นลักษณะ แบ็คเขียว
เป็นสีขาวค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาลองดู
ได้ค่ะได้ตาแจ้งทางเรื่องไว้ให้หมดแล้วค่ะเข้ามาได้เลย
ผมอาจจะเข้ามาก่อนประมาณสัก9 โมง 10 โมง
อ๋อได้ค่ะ
ครับแล้วก็ส่วนเพลงที่บ่ายโมงนี้เริ่ม sound check
ค่ะ
บ่ายโมงเริ่ม sound check
แต่เสียงก็คือจะไม่ดังมาก
ครับ
เพราะว่าเท่าที่ตาดูแล้วว่าคือไฟตรงเนี้ยมันจะไม่มีไฟตรงนี้นะคะไฟด้านหน้าจะไม่มาอาจารย์จะใช้ไฟด้านหน้าค่ะตรงนั้น พออยู่เพราะว่าแสงสว่าง มีอะไรไหมอะคุณชาย
ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้ามาลุยเลย
แล้วมีวงไหนมาจอยไหม
คงไม่มีแล้วครับเพราะเขาเข้ามาตั้งแต่เลย กลัวว่าจะ control ลำบาก
ค่ะ
เจอปัญหาแน่นอนครับ สคริปต์อะไรมัน เลยเซตเด็กๆที่โรงเรียนมาเขา
ได้ค่ะลองดูค่ะ
ขอบคุณมากเลยที่สถานที่นะครับที่ประสานงานให้ขอบคุณมาก
ไม่เป็นไรค่ะเพราะเดี๋ยวเขา standby รอไว้อยู่แล้วค่ะมาถึงได้เลย
ครับผม ปีหน้าส่งเด็กประกวดครับ ผมได้
แต่ว่าปีหน้าน้องมันแบบจะอีกแบบนึงแล้วค่ะที่คุยกันไว้แล้ว
ได้ครับก็ติดตามตลอดครับตรงนี้
เด็กน้องเก่งอยู่
ครับผมฝีมือสุดยอดเลย เนี่ยเด็กๆมานี่ก็โอ้โหดีแล้วไม่ประกวดไม่งั้นอายตาย ปีหน้าซุ่มซ้อมก่อนครับ
ได้ค่ะดูปีหน้าไงปีหน้ามีค่ะมีแน่ๆเลย ได้คุณชาย
ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้เจอกันครับ
รถพี่อยู่ไหน
ครับ
พี่ที่จะมาเล่นพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นอะไร
เป็นโรงเรียนสอนดนตรีครับ
อ๋อพ่อเขาบอก
ครับ พาเด็กๆมาหาประสบการณ์
อยู่ที่ไหน
แถวดินแดงครับ
มาไกลเหมือนกันนะนี่
ครับแล้วพรุ่งนี้พี่เข้ามาเซ็ตเครื่อง
พ่อครับพ่อคนนั้นน่ะ
ที่บนเวทีฮะ ก็เซ็ตช่วงกี่โมงครับเสร็จเวทีเสร็จประมาณกี่โมงครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมลองไปคุยกับ พ่อเขาชื่ออะไรนะ
ผมก็เรียกพ่อ
อ๋อ
พระกออย่างเงี้ย
อ๋อครับผมครับ
พอดีพระรู้จักกันกับผมแล้วทีนี้ก็พ่อก็รู้จัก
ครับผม ก็มี กีตาร์สอง อ่ะเรียบร้อยไม่มีปัญหาคุยรายละเอียดแล้วพรุ่งนี้ก็เข้ามาดูงาน แต่ผมอาจจะเข้ามาเร็วกว่าสมาชิกนิดนึง เพราะว่าต้องมาดูสถานที่แล้วก็ ขึ้นป้ายนะครับ จบภารกิจเราแล้ว หาข้าวกินก่อนไหม